ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกตา ตอนนี้เราจะมา ดัดขนตากันสาวๆบางคนกลัวนะคะที่ดัดขนตาไม่ต้องกลัว ค่อยๆหายใจลึกๆแล้วก็มองลงถ้าดัดขนตาบน เรามองล่าง มองตรงข้ามกันนี้ ชึบดัดนิดนึง ให้ชิดโคนขนตา ที่สุด แล้วค่อยๆขยับไล่ออกมา ห้ามดัดห้ามปัดขนตาก่อนแล้วค่อยดัดนะคะขนตาจะหัก พังหมด นี่ข้างนี้ก็เหมือนกัน เราก็เข้าไปชิดหัวตามากที่สุดแล้วก็มองลงเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆขยับไล่ๆๆๆออกมา แล้วก็เข้าไปที่ชิดหัวตาอีกทีหนึ่งนี่เราก็จะได้ขนตาที่เงินเงางาม แต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยสาวๆคนไทยนั่นก็คือ แถม eye liner ด้วยกัน ในกระเป๋าตอนนี้มีอยู่3แท่ง แท่งที่1 Maybelline Impact Express นะคะ เป็นหัว เมจิกเขียนง่าย แท่งที่2ของ Topshop แต่เมืองไทยไม่มี แล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช้ดีซื้อมาแท่งเดียวจะหมดแล้ว มีแต่ที่อังกฤษใครไปก็สามารถซื้อมาได้ แล้วก็อันนี้ Heavy Rotation นะคะ จะหาซื้อได้ที่Emporium Villa เท่าที่เคยซื้อนะก็จะมี นี่ ใช้ดีเป็นหัวอย่างนี้นะคะอัน Topshop ก็จะเป็น หัว เมจิกเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่อันนี้ก่อนจะเป็นน้ำอันเหลวสุดนะคะ การเขียนอายไลเนอร์หายใจเข้าลึกๆอย่าทำตัวสั่นตาสั่นเดี๋ยวมันจะเลอะ เราก็นี่นะคะมองลง เริ่มจากการเขียนที่กลางตาก่อน จะง่ายแล้วเราค่อยๆขยับขยับเข้าไป นี่ได้แล้วอันนี้คือในกรณีที่ ไม่มีหางเห็นไหม ก็จะสุดอยู่ที่แค่ ที่หางตา แต่ถ้าเกิดอยากเปรี้ยวกว่านี้ เราก็จะ เติมหางให้นะคะโดยหางนี้บางคนอาจจะแบบจะเฉียงขึ้นไปแค่ไหนอะไรยังไง นี่นะคะมองตรง แล้วก็เอาอันนี้ เหมือนทำอย่างนี้แล้วก็ดูว่าแบบ45องศาของตาเรามันแค่ไหนเราก็ มองแล้วก็ ค่อยๆวาดเหมือนแบบลากแนวก่อนอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยมาเติม ชื่อ นี่ ทีเดียวอยู่ปิ้งปิ้งสวยงามแล้ว นี่ โห สวยยัง โอเคอยู่นะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เริ่มเหมือนกันเริ่มจากตรงกลางตา นี่ เราค่อยๆเข้ามา พอฝั่งนี้เราก็ ทำเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะมาร์ค45 องศาขึ้นไปว่าแบบตาเราเฉียงตรงไหน ค่อยๆ ยังไม่ต้องแบบยาวมากนะ เพราะว่ายาวมันก็ ลบเลอะอีก ก็ค่อยๆเติม นี่ เราก็ค่อยๆ เช็คว่ามันเท่ากันหรือยัง เท่าหรือยังอะเท่าแล้ว นะคะ ก็ความหนาก็แล้วแต่คนชอบแต่อันนี้ก็จะเป็นแบบเบสิก ไม่หนาไม่บางเกินไป อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเมจิ ก็ซึ่ง อาจจะทำให้แบบเติมความหนาได้ดี นี่ หรือใครที่แบบอยากให้ตาดูแบบเฉี่ยวหรือแบบโตเราก็ หนาแค่จากตรงหางมาถึงตรงกลาง แต่ตรงหัวจนถึงกลางเราแบบบางๆ มันก็จะดูแบบตาโตขึ้น ข้างนี้ก็เหมือนกัน เราก็ลากมา จากหาง มาถึงแค่ตรงกลางตา นี้ก็จะดูตาโตขึ้น นะคะ ก็ส่วนมากก็จะใช้นี่แหละ 2-3 แท่งนี้ ประมาณนี้ ก็สวยงามแล้ว เดี๋ยวต่อไปมาเป็นการปัดมาสคาร่ากัน แล้วก็ติดขนตาปลอม ใน คลิปต่อไป